ซุปเปอร์คีโตเมียม เป็นผลงานวิจัยที่ทำมาจากจุลินทรีย์ชื่อคีโตเมียมนะอย่างเช่น Chaetomium cupreum Chaetomium cochliodes Chaetomium elatum Chaetomium siamense Chaetomium brasiliense หลายสายพันธุ์ที่ผมทำการวิจัยขึ้นมาซึ่ง คีโตเมียมเนี่ย จะสามารถสร้างสารปฏิชีวนะต่างๆเอามาควบคุมรักษาโรคพืชได้นะครับปัจจุบันเราเรียกว่าซุปเปอร์คีโตเมียมใช้สำหรับในการป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับในการใช้ป้องกันกำจัดโรคพืชใช้ได้ทั้งป้องกันและก็ใช้ได้ทั้งรักษานะครับสำหรับอัตราการใช้เนี่ยก็คือจะใช้ประมาณ 50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับฉีดลงดินแล้วก็ฉีดบนต้น ในส่วนที่เริ่มเกิดโรคหรือเป็นโรคและถ้ากรณีเป็นโรครุนแรงเนี่ยก็อาจจะใช้ต่อเนื่องทุก 5 วัน 3 ครั้งถ้าเป็นโรคปานกลางก็ทุก 7-10 วัน 3 ครั้งแล้วก็ถ้าเป็นโรคน้อยก็ทุก 15 วันนะครับแล้วก็ในแง่ป้องกันก็ใช้ ประมาณเดือนละครั้งนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็น งานวิจัยที่ ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียน ในหลายประเทศนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ในประเทศไทยก็ซุปเปอร์คีโตเมียมก็ผมก็ทำให้สำหรับสมาชิกได้ใช้กันนะครับ